ซ้ายอร่อยครับ ซ้ายมหาสารคามครับเสือสยามแม่พับในจิ้มลำตัวลงล่างไปเป็นชุดเลยครับแม่ ยังเครื่องไม่ร้อนหรือยังไงครับรณชัย
แหมมาแบบเต็มชุดเลยครับเอาคืนบ้างแล้วครับเอาแล้วครับ
โดนไปหลายตุ้มแล้วนะคุณพิเชษ
ถ้าจังหวะเอาคืนของรณชัย ถามใจน้องดูก่อนครับเจ้าเสือสยาม ว่าไงครับ แต่ถ้า3ยกเดียวก็บอกท้าทั่วโลกครับ อ่ะไปซ้ายล่าง ออกข้างนิดนึง แก้วสำริดไม่สิ้นมวยดีเอ้าเกี่ยวล่างคืนมา
ชื่อดีนะครับเสือสยาม วันนี้มาจากเลอพงนะครับชื่อเดิม มาดูฟอร์มใหม่นะครับใช้ไรเลยทีเดียวไปซ้ายมีเรียกบังโต้คืนสวยๆนะครับ ขณะที่รณชัยวัดอยู่นั่นนะครับมาวัดอยู่นั่นนะครับมาเย็บซ้ายวัดอย่างเดียวครับวัดระยะเข้าไป
วินอุบลหรือวัดอุบล
มา โอ้โหวัดอย่างเดียวครับ
โอ้ยโดนเลยนะครับ เดี๋ยวดูถ้าโดนของรณชัยบ้างจะเป็นอย่างไรแต่ว่าจะเตะโดนหรือเปล่าครับต้องชิงออกก่อนบ้างครับไม่ไปเงื้อไปง้างนี่ครับ ซ้ายกับขวาถอย1 ก้าวครับ2 ก้าวครับเพราะฉะนั้นต้องสืบให้ลึกครับ
ซ้ายเตะเข้าไปเอาไปให้รู้จักโดนหมัด
เอา
โอ้โห
เอาโดนหมัด
แม่เคยได้เอ้ย
ดูเอาศอกซ้ายขึ้นมาทีหนึ่ง
มาต่อยหมัดขวานะครับรณชั
โอ้ย
ยเอายกหน่อย
มันต้องอย่างนี้บ้างครับรณชัยครับ ไม่ใช่ให้เสือสยามซัดอยู่ข้างเดียวครับ มีบวกมีแลกบ้างครับโอ้โหโดนอีกแล้ว แม่แล้วไม่มีบังเลยนะครับมั่นใจในร่างกายมากเอาเดินแทง ยกตีได้ไหม เสือสยามก็ล็อกไว้แน่นๆครับ วงนอกนี่ยังไงก็โดนซ้ายไปก่อนครับ1 ดอกครับอย่างน้อยครับคุณเบกกี้
เคยมานะครับเคยมาแล้วทำได้แล้วนะครับได้อัดฉีด 530,000 นะครับรณชัยรายนี้นะครับ
อ้าวขาอ่อนไปแล้ว
ยกสุดท้ายเนี่ยครับแต่ว่าวันนี้ดูครับ มีโอ้โหฟันศอกไปทีหนึ่ง มาเขาเรียกเคยทำได้ยก5แสดงว่า4ยกนี้ยังคุมอยู่
โอ้ยตอนนี้ไม่ต้องคุมแล้วครับมีเท่าไหร่ก็ใส่แล้วนะครับ วันนี้อาวุธอืดอาดยืดยาดไปหมดครับรณชัย สู้ความปราดเปรียวของเจ้าเสือสยามไม่ได้นะครับ แต่ว่ากองเชียร์นี่ยังลุ้นอยู่นะครับ ติดตามได้ทางช่อง 24 ตรงนี้นะครับต่อเนื่องไปเลยนะครับแล้วก็ทาง YouTube แฟนเพจ Facebook ของช่อง 24 True4U และอีกหนึ่งช่องทางนะครับ Go Sport ครับ
อ้าวเขาเรียกว่าหมัด เหล่าเอียนะครับสัมปะกง มา เอาเสวินโทรไปหา
ว่า
ที่บ้านยังจุดทูบยังเอามาให้มันมีเปี้ยงปังเปี้ยงปังหน่อย
ต้องต่อยแล้วอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ ถ้าไม่ต่อยก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับยกสุดท้ายแล้ว
เสียวินไม่มาซะด้วยสิ
แต่ว่าเสือสยามวันนี้นี่เตะซ้ายอร่อยจริงๆครับ หรือจะแพ้ทางซ้ายครับรณชัย แกไปมัวแต่วัดระยะเป็นช่างรางวัดที่ดินนี่มันโดนไปหลายตุ๊บๆแล้วครับ ครับเวลาที่เหลือครับ2 นาทีนิดๆครับ เดี๋ยวคู่หน้าต้องได้ชมหยกมณีกับเพชรพยัคฆ์อีกคู่นะครับแฟนๆครับ
ครับ
อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ จะถึงตัวไหมจะมีหมัดไประคายเบ้าตาหรือเปล่าครับ
โอ้ยขาก็
เจ็บไปหมดแล้วแหละครับคุณพิเชษครับ
ชูมือให้ฝ่ายแดงครับเสือสยามแก้วสัมฤทธิ์นะครับ เก็บชัยชนะเป็นไฟท์ที่2ติดต่อกันแล้วนะครับมาผลงานดีเลยทีเดียวนะครับ